SaleBike Rama2ภูมิใจนำเสนอแกนดั้มน้อย 300 ซีซีในเมืองก็คล่องตัวออกทริปก็วิ่งได้ ใช้เงินออกรถวันนี้เพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2นะครับวันนี้นะครับยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านแบบนี้ครับผมคลิปนี้นะครับเรียกว่าเอาใจสาวกคลาสเล็ก 300 ซีซีกันบ้างครับสำหรับคนที่งบน้อย ราคาประหยัดหารถใช้ในเมืองนะครับวันนี้ทางร้านเราจัดให้เรียบร้อยแล้วครับจะขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับแกนดั้มน้อย 300 ซีซีคันนี้เลยครับผม Yamaha MT03 นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2015 ของแต่งมาครบพร้อมขี่พร้อมหล่อนะครับตัวนี้นะครับตัวรถ wrap สติกเกอร์มาลายกันดั้มนะครับใครที่ชอบแนวหุ่นยนต์นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดแน่นอนครับที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้นะครับเราเปิดในราคาประหยัดนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้าง และที่สำคัญนะครับราคาคันนี้เราเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มนะครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับผม เช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลยครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังสนใจเจ้าตัว Yamaha MT03 ของเราคันนี้อยู่ จะได้ตัดสินใจในการออกรถกับทางร้านเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Yamaha MT03 ปี 2015 คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาแค่ 75,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 24 เดือนครับงวดละ 3,870 บาทครับในส่วนของ 36 เดือนนะครับงวดละ 2,830 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษให้นะครับฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 5,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ หลังจากที่ได้ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านนะครับคงเริ่มให้ความสนใจเจ้าตัว Yamaha MT03 ของเราคันนี้ไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถของเราคันนี้แบบเต็มๆนะครับเจาะลึกสภาพตัวรถกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับผมอันดับแรกครับขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาชมในส่วนตัวเลขไมล์ของตัวรถของเจ้าคันนี้กันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาไม่เยอะไม่น้อยนะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 25,000 กิโลเท่านั้นเองครับตัวรถจบๆนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆครับระบบไฟติดครบใช้ได้ทุกจุดนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของสีสันของตัวรถเจ้าคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆครับตัวรถนะครับ wrap เป็นสติกเกอร์มานะครับผมสีขาวดำตัดแดงนะครับลวดลายนะครับเน้นแนวตัวกันดั้มนะครับผมสำหรับใครที่ชอบหุ่นยนต์นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ถูกใจกันแน่นอนนะครับผมนอกจากนี้ครับผมนอกจากสีสันที่สวยงามแล้วเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของแต่งอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นในส่วนตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้กันก่อนเลยครับในส่วนตัวก้านเบรกและก้านคลัตช์ที่ให้มานะครับตัวนี้เป็นก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งงาน CNC ครับสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะครับตัวนี้เป็นงาน CNC อีกเช่นกันนะครับตัวนี้ของแต่งด้านบนนะครับเน้นแนวสีน้ำเงินนะครับตัดดำนะครับเพื่อเพิ่มความแตกต่างให้กับตัวรถให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับผมในส่วนตัวชุดตุ๊กตาตัวนี้ด้านบนนะครับเป็นตุ๊กตาเสริมขึ้นมาแบบเยื้องให้แฮนด์ไปด้านหน้านิดนึงนะครับเพื่อให้ท่าขี่ดูหมอบดู racing นิดนึงครับตัวแฮนด์นะครับตัวนี้เป็นแฮนด์แต่งนะครับผมทรงเดิมนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเสริมขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ขี่สบายมากขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ครับผมในส่วนตัวชุดบนแล้วเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนตัวชุดด้านล่างกันนิดนึงดีกว่าครับไล่มาดูในส่วนตัวยางหน้าหลังของเจ้าคันนี้กันบ้างครับยางหน้าหลังของเจ้าคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเต็มๆพร้อมขี่พร้อมใช้พร้อมสาดทุกโค้งแน่นอนครับตัวนี้ยางที่ให้มานะครับเป็นของ Metzeler หน้าหลังครับหน้ายางไม่แข็งดอกยางเต็มๆนะครับถัดจากในส่วนตัวยางนะครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของตัวกันล้มแคลงเครื่องกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับกันล้มแคลงเครื่องที่ให้มาเป็นกันล้มตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นงาน CNC ครับป้องกันฝาเครื่องได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาที่รถล้มหรือเกิดอุบัติเหตุตัวนี้ save ฝาเครื่องไปได้เยอะมากๆนะครับผมนอกจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเจ้าคันนี้กันนิดนึงดีกว่าครับจะเป็นในส่วนตัวท่อครับตัวท่อที่ให้มานะครับตัวนี้เป็นท่อแต่งนะครับพร้อมกับ slip-on ขนาด 2.5 นิ้วเสียงลั่นๆขี่มันๆเร้าใจสะใจกันแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมดูรีวิวตัวรถกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถด้านนอกพร้อมๆกันดีกว่าครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว Yamaha MT03 คันนี้นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันเลยดีกว่าขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทรถเลยนะครับผม ตัวนี้บอกได้เลยว่าจบมากๆนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับเสียงท่อบอกได้เลยว่าเพราะๆลั่นๆมันๆเร้าใจนะครับขออนุญาตเบิ้ลท่อนิดหนึ่งนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบทุกจุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปวนดูรอบคันของตัวรถคันนี้กันดีกว่าครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาวนดูรอบคันตัวรถพร้อมๆกันนะครับตัวรถนะครับของแต่งมาครบๆก้านเบรกก้านคลัตช์ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ถึง6ระดับนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ยางหน้าหลังตัวนี้เต็มๆนะครับเหลือๆนะครับใช้ได้อีกยาวจานดิสเบรกไม่มีสึกนะครับผมผ้าเบรกเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ระบบไฟคันนี้ใช้ได้ครบรอบคันนะครับสีสันตัวรถนะครับ wrap สติ๊กเกอร์มางานดีๆครับผมลายขาวดำตัดแดงนะครับผมแนวกันดั้มนะครับออกการ์ตูนนิดนึงนะครับใครที่ชอบแนวหุ่นยนต์คันนี้บอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับตัวนี้ กันลมแข้งเครื่องแต่งครับงาน CNC ครับผม ในส่วนของตัวท่อนะครับมาพร้อมกับท่อแต่งพร้อม slip-on เสียงบอกได้เลยว่าเร้าใจมากๆเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนิดนึงดีกว่าครับขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ มันๆครับผมใช้ในเมืองคล่องตัวมากๆนะครับตัวนี้ ตัวลายนะครับติดมายันในส่วนตัวด้านหลังครับโหลดไฟครบๆยางหลังเต็มๆอีกเช่นกันนะครับผม โซ่สเตอร์ตัวนี้นะครับใช้ได้ยาวครับเหลือๆครับน้ำมันเครื่องของเหลว service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้สุดๆเลยมาดูในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงครับ เลขไมล์นะครับผม 25,000 กิโลครับ รอบทำงานปกตินะครับไฟสูงไฟต่ำตัวนี้ใช้ได้ครบนะครับ ใช้ได้ทุกจุดตัวนี้เป็นตำแหน่งไฟบอกเกียร์นะครับผมขออนุญาตใส่เกียร์ให้ดูนิดนึง ตัวนี้นะครับ1นะครับอันนี้กินเกียร์ว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวตุ๊กตาเยื้องแฮนด์นะครับผม มาจบๆหล่อๆครับ กันลมแข้งเครื่องนะครับมา2จุดซ้ายขวานะครับ ครบๆพร้อมใช้กันเลยทีเดียวครับ ใครหาอยู่นะครับหาใช้ในเมืองตัวนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเอง โอเคนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Yamaha MT03 Gundam น้อย 300cc ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวเพิ่มเติมนะครับของแต่งต่างๆนะครับรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนสามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวกับรถรุ่นอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ